ต้องบอกว่าเรื่องนี้ประเด็นนี้นะคะ ถ้าจำได้นะคะ รายการเราก็มีการเปิดประเด็น นี่เลยสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
คุณธีรวัฒน์เราเปิดประเด็นแล้วนายตำรวจใหญ่มีคนโทรถามมาเยอะนายตำรวจใหญ่ให้จับตามองนะคะ นายตำรวจใหญ่นะคะให้จับตามองระดับไหนระดับบิ๊กทีเดียวนะคะให้จับตามองใช่ค่ะ
ระดับ พล ระดับนายพล ฮะ
แล้วก็วันนี้มีความคืบหน้าของข่าวมาที่เรียกได้ว่าชัดเจนมีรายละเอียดไส้ในเขาบอกว่าให้จับตามองนะคะวันนี้นะคะข่าวบอกว่า 14 พฤศจิกายนนี้จะมีรายการเชือดนายตำรวจใหญ่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังแค่บอกว่าให้จับตามองบิ๊กนายตำรวจคนนี้เขาอยู่ในพื้นที่นะคะกองบัญชาการตำรวจภาค 2 และเราก็บอกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับระดับรัฐมนตรี
โอ้โห
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเปิดตัวละครออกมาปุ๊บทุกคนจะร้องอ๋อทันทีและทุกคนจะรู้ในความสัมพันธ์ความใกล้ชิดแต่สื่อวันนี้ก็เริ่มมีการนำเสนอเรื่องนี้แล้วก็มีการขยายข้อมูลให้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าให้จับตามองอาจจะถึงขั้นเชือดเลยนะหลุดจากเก้าอี้หลุดจากตำแหน่งทั้งที่มานั่งเก้าอี้นี้ไม่นานเท่าไหร่นะ
ออกจากราชการเลยไหมฮะ มีข้อมูลบอกว่าเพิ่งมารับตำแหน่งด้วย
ใช
นะฮะมันเป็นมายังไงกับเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าดันไปเหมือนกับมีความพัวพันกับ
่
สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก
ใช่ก็มีคดีสำคัญนะคะช่วงที่ผ่านมาเราจำกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊งทวงหนี้โหดจำได้ไหมคดีนี้เราบอกว่าเกิดขึ้นไม่นานนะสัปดาห์ที่แล้วเราบอกเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นแบบไม่นานทีเดียวกับคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆก็มีการเอาผิดลงโทษกับนายตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไปแล้วแต่ไปสืบสาวราวเรื่อง
อ่าฮะ
มันมีบิ๊กกว่านั้นอีก
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือนายตำรวจระดับพลตำรวจตรีท่านนี้นั่นแหละ
ใช่แล้วก็ดันไปเจอแจ็คพอตตอนคลับวันอีกใช่ไหมฮะที่ดันมีคนโวยวายตะโกนเอาโหส่งไปแล้วจ่ายไปแล้วว่าไป โอ้โหไปกลายเป็นว่าอ้าว
ค่ะ
ไปพัวพันกับเรื่องนี้เข้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวภายในก็วันนี้อะฮะลองจับตาดูเลยใช่ว่าจะเป็นแจ็คพอตที่ใครนะฮะจริงๆเนี่ยคุณอมรรัตน์บอกว่ามีข้อมูลแล้วล่ะแต่ว่าไม่อยากที่จะพูดไปก่อน
วันนี้พรุ่งนี้ไม่เกินเนี่ยแหละ ยืมปากคนอื่นพูดดีกว่านะบางเรื่องบางราวนะคะ
<laughs> ครับ
ก็พอจะบอกได้เท่าที่บอกได้นะคะแต่ว่าบางเรื่องบางราวรอความชัดเจนแต่เรื่องนี้ชัดเจนเพราะเราได้ข้อมูลมาตั้งแต่อย่างที่บอกกันไปเกินไปสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
แต่อาจจะมีกระบวนการบางอย่างนายตำรวจท่านนี้อาจจะพักร้อนหรืออะไรก็การดำเนินการอะไรอาจต้องรอจังหวะนิดนึงแต่สัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนแล้วนะคะเขาบอกว่ามันไปเกี่ยวข้องกับมีการจับกุมขยายผลแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาอะไรต่างๆด้วยนะคะมันมีข้อมูลต่างๆอย่างที่บอกกันไปเรารับทราบมาว่าข้อมูลของนายตำรวจนายนี้เขามีการไปสืบจากคนใกล้ชิดแล้วมีการไปดูดข้อมูลอะไรบางอย่างมาแล้วเอามาเป็นจิ๊กซอว์ในการต่อข้อมูลเพื่อที่จะดำเนินการแต่เบื้องต้นก็อาจจะเป็นการแค่แจ้งข้อกล่าวหา
ครับ นะฮะก็
เท่านั้นนะคะยังไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรอย่างไรนะคะเป็นแค่เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าหลักฐานถ้าชัดข้อมูลชัดทางการทางตำรวจเขาจะจัดการอย่างไรก็ต้องดูอีกที
ใช่ ครับ ถ้าเกิดมีหลักฐานชัดก็สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้
แต่ได้ยินมาว่าหลักฐานชัดระดับหนึ่งอยู่ในมือแล้วแต่จะจัดการขั้นไหนเนี่ยแหละให้รอดู
ครับ
เรารอมันชัวร์ๆแต่เรารู้ว่าเราแพลมๆเราได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
อืม